ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช็อตเด็ดบังหลอ ประจำวันพุธที่ 27 พฤศจิกายน 2567 วันนี้วันพุธนะครับ ก็มีมาฝากกันทั้งหมด 5 คู่ ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับแชมเปี้ยนชิพนำมาฝากกันในวันนี้ และมีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกเพื่อลุ้นรับเสื้อบอลแท้รายสัปดาห์ อีกอย่างหนึ่งฝากกลุ่มของเรากันด้วยนะครับ พบกับสิทธิพิเศษมากมายเฉพาะสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับพวกเราเท่านั้น จะวิเคราะห์กับบอกถึงมุมมอง และทิศทางว่าจะไปทางไหน หากสนใจเข้ากลุ่ม ผมปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์แล้วครับ ก่อนจะเริ่มฝากกดไลค์และอย่าลืมกดแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดการวิเคราะห์ไปด้วยกันในทุกๆวัน ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ คู่แรกประจำวันนี้ครับในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอเรอัลมาดริดในเวลา 03.00 ปัจจุบันลิเวอร์พูลอยู่อันดับ 3 แข่ง 4 ชนะ 4 เสมอ 0 แพ้ 0 ทำได้ 12 แต้มส่วนเรอัลมาดริดอยู่อันดับ 21 แข่ง 4 ชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 2 ทำได้ 6 แต้ม เกมล่าสุดที่เจอกันเรอัลมาดริดเปิดบ้านซานเตียโกเบนาเบลชนะลิเวอร์พูลไป 1-0 นัดล่าสุดลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะเซาท์แฮมป์ตันไป 3-2 ส่วนเรอัลมาดริดเกมล่าสุดชนะเลกาเนสไป 3-0 ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดลิเวอร์พูลก็น่าจะได้ 3 แต้มไปในวันนี้ครับบังหลอฟันธง ต่อคู่ที่ 2 ครับแอสตันวิลล่าเปิดบ้านพบกับยูเวนตุสในเวลา 03.00 ปัจจุบันแอสตันวิลล่าอยู่อันดับ 12 แข่ง 4 ชนะ 3 เสมอ 0 แพ้ 1 ทำได้ 9 แต้มส่วนยูเวนตุสอยู่อันดับ 16 แข่ง 4 ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 ทำได้ 7 แต้มเกมล่าสุดที่เจอกันยูเวนตุสเสมอแอสตันวิลล่าไป 0-0 ช็อตเด็ดบังหลอมองว่ายูเวนตุสจะไล่บี้เอาชนะได้อย่างแน่นอนฉะนั้นอยู่ฝั่งรองดีที่สุดครับบังหลอฟันธง คู่ที่ 3 ดีนาโมซาเกร็บเปิดบ้านเจอดอร์ทมุนด์ในเวลา 03.00 ปัจจุบันดีนาโมซาเกร็บอยู่อันดับ 19 แข่ง 4 ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 ทำได้ 7 แต้มส่วนดอร์ทมุนด์อยู่อันดับ 10 แข่ง 4 ชนะ 3 เสมอ 0 แพ้ 1 ทำได้ 9 แต้ม 2 ทีมนี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนช็อตเด็ดบังหลอมองว่าดอร์ทมุนด์จะไล่บี้เอาชนะได้อย่างแน่นอนฉะนั้นอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับบังหลอฟันธง คู่ที่ 4 เซลติกเปิดบ้านพบกับคลับบรูซในเวลา 03.00 ปัจจุบันเซลติกอยู่อันดับ 18 แข่ง 4 ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 ทำได้ 7 แต้มส่วนคลับบรูซอยู่อันดับ 23 แข่ง 4 ชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 2 ทำได้ 6 แต้ม 2 ทีมนี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนช็อตเด็ดบังหลอมองว่าเซลติกจะไล่บี้เอาชนะได้อย่างแน่นอนครับบังหลอฟันธง ปิดท้ายกันที่คู่ที่ 5 ไปกันที่แชมเปี้ยนชิพลีดส์ยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับลูตันทาวน์ในเวลา 02.45 ปัจจุบันลีดส์ยูไนเต็ดอยู่อันดับ 4 แข่ง 16 ชนะ 9 เสมอ 5 แพ้ 2 ทำได้ 32 แต้มส่วนลูตันทาวน์อยู่อันดับ 16 แข่ง 16 ชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 8 ทำได้ 18 แต้ม เกมล่าสุดที่เจอกันลีดส์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอลูตันทาวน์ไป 1-1 ช็อตเด็ดบังหลอมองว่าลีดส์ยูไนเต็ดจะไล่บี้เอาชนะได้อย่างแน่นอนครับบังหลอ ฟันธง สรุปแนวทางให้ทั้ง 5 คู่นะครับ ตามนี้หากสนใจเข้ากลุ่ม พร้อมแนวทางแอปเขียวได้เลยครับ หรือข้อความปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์แล้วครับ ฝากไว้เป็นแนวทางกันด้วยครับ ขอขอบคุณครับ